สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หลังสงกรานต์นี้ทำงานต่อครับ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลฮะ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เดี๋ยวพามาชมแผงพระที่หลังอนุสาวรีย์ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเลยฮะ เป็นยังไงแผงพระที่นี่
นี่ครับก็บรรยากาศช่วงสายๆนะครับ ก็มีคนมาเดินบ้างฮะ มาเรื่อยๆครับที่หลังอนุสาวรีย์พญาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลครับ
เอา 500
ลองดูครับวันนี้จะโชคดีหรือเปล่า
อันนี้พวกนี้กองเท่าไหร่ครับไอเหรียญ
องค์ละ100 ครับผม
องค์ละ100ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราเห็นอะไรแวบๆนี่เหมือนกฐินยืนปี59เลยใช่แล้วครับกฐินพระราชทานปี59ครับหรือกฐินยืนฮะ
ก็ ว่ายกนี่ยก
หาต่อครับเพื่อได้เพิ่มนี่ไง
อันนี้เท่าไหร่พี่
นี่ครับ
เนี่ย
300ครับ
300
เหรียญเศรษฐีพันล้านครับเนื้อกระไหลทองลงยาโอ้โห ยังสวยครับสวยๆอยู่เลย
สององค์นี้ได้เท่าไหร่พี่ เนี่ย สององค์เนี้ย
เอาไป310พี่
350นะพี่
ครับ
โอ้ สัก300ได้ไหมพี่
ได้เอา
ได้มาแล้ว2เหรียญครับนี่หาต่อครับ เผื่อมีอะไรโดนๆบ้าง นี่อันนี้ล็อกเก็ตก็มีนะครับ นี่ล็อกเก็ตหลายเกจิครับ พวก เหรียญหล่ออันนี้เหรียญ แอปเปิลเหรียญหลวงปู่หง เหรียญหลวงพ่อสุดเฮ้ย
อันนี้อะไรครับเนี่ย เนี่ยครับอันนี้
พ่อไหนจ๊ะ
ปูแขกอ๋อ นั่งเสือ30,000 กว่าใช่ไหมครับเนี่ย สวยสวยสวย โอ้โหจับได้แม่นมาก <laughs> ของสวย
เป็นกอบนาค
อ๋ออันไหนครับ60,000อันนี้เหรอ
ครับ60,000นะเนี่ย
อ๋อ
กอบนาคไม่แดง
กรอบนาคอันนี้
ได้ครับ
ครับผม เป็นสมเด็จอะไรครับ
สมเด็จหลวงปู่
อ๋อ
ติดพระระฆัง
ครับ
สวย
แต่เป็นกรอบนาคเนาะ
กรอบนาคแท้
โอ้โหสวยเลย
กรุงเทพเคยนั่งรถรางไหมเนี่ยไม่เคย
ครับ พวกนี้องค์เท่าไหร่ครับลุง เนี่ยครับ พวกอยู่ในเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
เฉพาะองค์นี้เดียวที่เหลือ50หมด
อ๋อที่เหลือ50อันนี้ไม่ใช่50
อันนี้นี่ของ ไว้ใช้เอง
อ๋อไม่ใช้
ของหลงปลดมาแล้วก็เลยวาง
ครับ
ไม่สวยนั่นแหละได้หลวงองค์นึง
ไอ้นี่หลวงพ่อรวย
<laughs> ครับ
แยกกัน ที่ไม่มีนั่นนะเขาเรียกอะไร
ฮะ องค์
โทรศัพท์ไม่มีเล่นไม่เป็น
อ้าว ผมว่าจะโอนเท่าหน่อย
โอนมานี่ก็ได้
ครับโอเค
โอนมานี่ก็ได้
ครับได้ครับผมเอาองค์นี้ครับเดี๋ยว <laughs>
ครับครับไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน
ครับผม
นี่วัดบวรนั่นเนี่ยเนื้อเงิน
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ
ได้พวกเนี้ย
อ๋อหลวงพ่อรวย
ครับ
อันนี้เอาไป300ครับ เอา300พอ
300เหรอ
ครับ
อ๋อ
มาลองเขี่ยกองดูครับอันนี้จะเป็น3องค์ร้อย อยู่ในกองนี้เลย ตาดีได้ตาร้ายเสียครับเขี่ยกองประครองชีพ นี่ มีทั้งพระเหรียญพระผง พระกล่อง รูป สมเด็จสร้อยก็มี นี่ครับ ลองเลือกดูครับ วันนี้อาจจะร้อนหน่อยครับรีบกลับครับ นี่ปิดตา สมเด็จอันนี้ อะไรเนี่ย พระกิ่ง นี่มาเป็นเซตเลยชุดนี้ มีทั้งสร้อยอะไรเนี่ย สร้อยโบราณนะครับ นี่พระปิดตา มีหลายเนื้อ ดูครับ นี่ ตะกรุด ประคำก็มี
ไปครับกลับบ้านฮะไปดูครับว่าได้อะไรบ้างวันนี้ครับคุ้มหรือเปล่าโอเคไปเลย
นี่ครับเรามาดูฮะ อันนี้ที่ได้มาวันนี้ครับ มีปู่แพ้วด้วย1องค์ เรามาดูครับ เหรียญนี้เศรษฐีพันล้านนะครับเศรษฐีพันล้านเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาครับนี่ เหรียญนี้สวยมากสวยเดิมเลย นี่ดูดิ ยาไม่ร่อนไม่ลอกเลยครับ องค์นี้300มาเหรียญนี้ สภาพเดิมๆเลยดูผิวครับผิว แจกทานปี45ครับปีลึกครับ แท้ทันฮะแท้ทันหลวงพ่อรวย นี่ อันนี้จะเป็น เนื้อทองแดงผิวเดิม ต่อมาเหรียญหลวงปู่แพ้วครับอันนี้ไม่ได้ถ่ายในคลิปนะครับ ส่วนเหรียญนี้ หลายคนรู้จักแน่นอน กฐินยืนครับหรือกฐินพระราชทานปี59แท้ทันครับนิยมครับเหรียญนี้ผิวสวยเดิมนี่ดูครับ ดูผิวด้านหลังนี่ฮะ ยังสวยเลยใกล้ๆเรามาดูใกล้ๆนี่ ดูครับ กฐินพระราชทานหรือกฐินยืนครับปี59กฐินยืนรุ่นแรกเลย แท้ทันนิยมครับเหรียญนี้350ครับเหรียญนี้350ครับ ลืมบอกเหรียญนี้ แจกทานปี45เหรียญนี้เอา150พอครับ150พอ นี่ นะฮะ ทักได้ครับผม เหรียญนี้300ดูกันไหลโอ้โหยังสวยเลย ไม่มีร่อนไม่มีลอกครับเดิมๆเลยครับ300 150แท้ทันนะครับ แล้วก็กฐินยืนพระราชทาน นี่
ดูครับ นี่350โอเคครับท่านใดอยากได้เดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับ นี่ add มาเลยครับ add มาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยอออั๋น จําเริญบุญ นี่ มีเพจด้วยครับเพจ ท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ